ประจักษ์ชัยโผล่เตือนเอ๋มิราอย่าเจ้าน้ำตาหลังปล่อยโฮกลางไลฟ์สด เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจเมื่อทำเอาตกใจกันทั้งประเทศเมื่อเอ๋มิราปล่อยโฮกลางไลฟ์สดหลังศาลตัดสินแล้วติดคุกหลังเธอนั้นได้พูดถึงอดีตสามีไพบูลย์กระต่ายพรรณนิภาในคดีหมิ่นประมาทในการโฆษณากลางรายการโหนกระแสโดยศาลได้กล่าวว่ายิ่งพูดความจริงยิ่งผิดและเธอนั้นก็ได้เล่าเหตุการณ์หลังไปขึ้นศาลว่าตนเองไม่ได้เตรียมใจแต่งตัวไปไม่ได้พร้อมไปติดคุกไม่รู้ว่าจะต้องติดคุกตนเองไปนั่งอยู่หน้าห้องขังก็กลัวเพราะมีแต่ผู้ชายต้องคดีอยู่ในนั้นโดยครั้งนี้ทนายเก่งได้ยื่นทรัพย์สินเพื่อประกันตัวเอ๋มิราชั่วคราวเพื่อสู้คดีเนื่องจากเธอนั้นไม่มีหลักทรัพย์บ้านโฉนดที่ดินหรือทรัพย์สินอื่นๆและศาลได้ให้เธอนั้นสาบานตนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะให้ประกันตัวชั่วคราวและต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของประจักษ์ชัยไหทองคำก็ทนไม่ไหวโพสต์ถึงเอ๋มิราหลังปล่อยโฮกลางไลฟ์สดโดยงานนี้ประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเอ๋มิราอย่าร้องไห้ทำงานเลี้ยงลูกไปอย่าอ่อนแอเจ้าน้ำตาตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนโอลีฟเนยกรอบกินให้หน่อยอร่อยนะกะอย่าน้อยใจในคอมเมนต์อดทนสู้ไปให้คิดบวกให้อภัยไหทองคำเป็นห่วงสู้เด้อขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ